สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเลยครับนะเดี๋ยวเรามาเป็นรายการนะครับนะเมื่อเช้าเป็นรายการแจกทหารนะครับ ส่วนกลางวันนี้นะครับมานำเสนอเป็นรายการแยกชุดกรรมการ และก็เป็นรายการลุ้นเนื้อทองแดง รายการลุ้นมหาชนวน รายการลุ้นตะปูสังขวานอนครับ แต่วันนี้มีมามากครับนะเป็นรายการที่เปิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้พี่ได้รับชมกันชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยรายการที่หนึ่งเลยครับนะกับเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นเปิดโลกหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับรายการที่หนึ่งครับขออนุญาตเปิดมาเป็นที่องค์นี้ครับกับรายการเนื้อตะปูสังขวานอนรายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขสามสิบสามครับเป็นรายการนี้ครับฝังพลอยนะฮะตรงตรงด้านหน้าเลยครับนะฝังพลอยแดงตรงข้างหน้าครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับเพียงแค่สามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สองครับนะเป็นรายการคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นรายการเดียวกันเลยกับเนื้อตะปูสังขวนอนครับรายการนี้มีมหาชนวนอยู่ด้านหลังด้วยนะพี่นะนะฮะมีทุกองค์ทุกรายการนะครับรายการนี้เลข code number เจ็ดเจ็ดครับเลขเบิ้ลสวยๆเลยนะเอาไปเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะองค์นี้ผมเคยเปิดอยู่สี่ร้อยนะนะครับวันนี้ได้มาชุดหนึ่งครับนะแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะครับสำหรับรายการที่สอง สามร้อยบาทเท่านั้นพร้อมจะส่งครับพี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามครับเป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่านะครับรายการนี้เป็นเนื้อเดียวกันเลยพี่นะขออนุญาตนะครับแกะถุงนะนะฮะนี่นะมีเนื้อปูสังขวนอนมีมหาชนวนอยู่ข้างๆเลขคนเบอร์องค์นี้หมายเลขสี่สิบดูลงยาครับพี่ดูลงยาคนโหดอย่างนี้ครับนะแบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทเหรียญกลมแพงนิดนึงพี่เพราะหายากกว่ารายการนี้สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับนะเป็นเนื้อทองระฆังครับสวยๆเลยไม่ใช่รายการกรรมการนะรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังเนื้อทองทิพย์ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าแปดกับรายการนี้ลงยาเขียวเหนียวซับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สี่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้ารายการที่ห้าก็เป็นเสมาครับพี่นะครับกับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลข code number หนึ่งหนึ่งสี่เลข code number หนึ่งหนึ่งสี่ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทครับเลือกจับจองได้เลยนะครับรายการที่ห้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกว้าวรายการที่หกก็สวยไม่แพ้กันนะครับกับรายการนี้ขออนุญาตนะครับเปิดซีลแกะให้พี่ได้รับชมกับรายการนี้เนื้อผักด่วนนะครับเลข code เบอร์หนึ่งศูนย์สี่ครับว้าว สวยๆเลยรายการนี้หน้ากากชุบทองด้านหน้า นี่ฮะ นะพวกมหาชนวนพวกตะปูพวกนี้มันสวยนะพี่นะรายการนี้ราคาเดียวกันพี่สามร้อยห้าสิบบาทจับจองกันได้เลยสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่หกเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการนี้มาเป็นลงยาม่วงบ้างนะครับรายการนี้เป็นเป็นลงยาม่วงบ้างสวยๆพี่ขอแกะซีลมาให้เลยกับรายการที่พี่ดูผิวฮะดูผิวแบบนี้พี่นะสวยๆแบบนี้คลาสสิกแบบนี้หาที่ไหนได้ครับกับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เจ็ดครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับนะเป็นรายการแยกชุดกรรมการกันบ้างนะครับรายการแยกชุดกรรมการเริ่มจากรายการที่แปดกันเลยองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทยกคู่แปดร้อยนะครับรายการนี้ชุดกรรมการนะครับจะตอกกกครับนะองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเลขค้นเบอร์เจ็ดแปดสี่เลขค้นเบอร์เจ็ดแปดสี่ลงยาคุยพื้นลงยาแดงเป็นรายการนะครับนะชุบน้ำทองครับนะเป็นการลงน้ำทองนะครับรายการนี้รายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเลขค้นเบอร์แปดเก้าห้ารายการที่เก้าเลขค้นเบอร์แปดเก้าห้ากรรมการครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับคุยพื้นที่สวยครับรายการชุบน้ำทองครับรายการที่เก้า สี่ร้อยห้าสิบบาทจับคู่แปดร้อยพี่นะต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์รายการที่สิบเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์ครับรายการนี้นะสวยๆเลยนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดมาต่อกันที่นี่ครับแยกชุดกรรมการนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเรือนลงยาเขียวเหนียวซับชุบน้ำทองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าสี่ครับหนึ่งหนึ่งห้าสี่ครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองมาต่อครับรายการที่สิบสองเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้ารายการที่สิบสองเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าครับรายการที่สิบสองนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับรายการที่สิบสอง ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบสามฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์สามเก้า หนึ่งศูนย์สามเก้าครับรายการที่สิบสามนะครับหนึ่งศูนย์สามเก้า นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปครับเป็นรายการที่สิบสี่รายการสุดท้ายครับรายการที่สิบสี่รายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้ได้ค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดครับหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดครับรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ครับพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับบอกเลยว่าสวยทุกรายการนะครับนะตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ